สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่ทางช่อง YouTube อีสานมักจกนะครับผม หรือว่า Facebook อีสานมักจกครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดู บังฝุ่นครับ นี่ บังฝุ่นนะครับผม ซื้อมาใส่สองคันนะครับผมก็ หมดไปประมาณ คันละห้าเมตรนะครับผม อันนี้เศษ สองเมตร แปดสิบนะครับผม ก็จะใส่คัน ไฮเทคนะครับผม เพราะของผมใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงครับ ถ้าใครสนใจก็เมตรสี่ร้อยครับ หน้ากว้าง หน้ากว้าง เมตรหนึ่งครับ ความยาวแล้วแต่ แต่ล็อตนี้มันเหลือแค่นี้ครับ ถ้ามีล็อตหน้าค่อยโทรสอบถามผมครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ นะครับผม เมตรสี่ร้อย นะครับ นี่ครับผม ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ไอความสูงนะครับ ก็ประมาณ เก้าสิบแปดนะครับ เก้าสิบแปด เพราะว่าแผ่นนี้มันเหลือแค่ ร้อย ร้อยเก้าสิบเท่าไหร่นี่แหละร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดประมาณนี้เลยผมก็จำไม่ได้ประมาณนี้นะครับผมไม่ถึงไม่ถึงเมตรครับ แต่ความกว้างแปดสิบเซนนะนี่ ความกว้างแผ่นนี้แปดสิบเซนมีแปดสิบกับ เมตรหนึ่งนะครับผมความกว้างความยาวแล้วแต่นะครับผม ก็ได้มาเมตรละสามร้อยนะ ได้มาเมตรสามร้อยก็ขอค่าน้ำมันเมตรละร้อยนะครับผม ก็ผมก็ว่า น่าจะถูกที่สุดแล้วแหละนะครับผม ตาม ท้องตลาดนะครับผมก็ วิธีใส่ก็ประมาณนี้ครับผมไม่ทำเหมือนคนอื่นนะนี่ผมทำเป็นสามตอนนะ แต่ผมใช้เหล็กนะครับผม ใช้เหล็ก ยึดกับกระบะนะครับนี่ยึดกับกระบะแล้วก็ กระบะข้างนะครับผมนี่ พื้นกระบะข้างแล้วก็ ไปเชื่อมอีกทีตรงตัวโครงนะครับผม ตัวโครงดำนะครับผม ตัวโครงกระบะดำนะครับ ด้านในนะครับผมอ่าออกเป็นประมาณนี้ครับ ก็จับน็อตสี่ตัวครับจับน็อตสี่ตัว นี่นะครับ แผ่นนี้ เมตรหนึ่งนะครับผมผมตัดออกเหลือแปดสิบสาม นะครับผม ก็ตัดออกประมาณสิบเจ็ด เซนนะครับผม ก็กว้างประมาณนี้กระบะของผม กว้าง สองเมตรสิบนะครับผม สองเมตรสิบ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมกว้างจากด้าน ซ้ายไปด้านขวาก็สองเมตรห้าพอดีนะครับผม สองเมตรห้าพอดีก็คือ ห่างออกจากตัวรถยี่สิบเซนนะครับผม ข้างละยี่สิบเซน บวกกันก็สี่สิบแล้วก็ไปบวกกระบะสองเมตรสิบก็เป็นสองเมตรห้าพอดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ นี่ ก็สวยๆครับ แต่ผ้าใบตัวนี้เป็นผ้าใบโรงมันนะครับผมผ้าใบโรงมัน ถามเจ้าของเอ้ถามไอ้เจ้าของร้านที่แกรับมานะครับผมแกก็ได้มาถูก นะครับก็เลยขายพวกผมถูกว่าจะเอามาสักยี่สิบเมตรเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีใครเอาหรือเปล่า นะครับ เงาหน้าหลังนะเงาหน้าหลัง ก็ ประมาณหกมิลนะครับผม หนาประมาณหกมิลนะครับผมแต่ไอ ไอ สามชั้นนะหนาสามชั้น ก็ไม่ ไม่หนาไม่บางก็พอดีใส่นะครับผมไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากเห็นวิธีใส่ก็ คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ละเอียดละเอียดให้ดูนะครับ อันนี้ถ่ายพอ คร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นของเก่าผมนะใครอยากได้ก็โทรมานะ หน้ากว้างประมาณแปดสิบ แปดสิบห้านะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมไปผมจะวัดให้ดู นี่นะครับหน้ากว้าง ก็ไม่ถึงแปดสิบห้า เจ็ดสิบเก้าหน้ากว้างเจ็ดสิบเก้านะครับผมแต่ความยาวร้อยสามสิบนะครับผมความยาวร้อยสามสิบตัวนี้มันหนานะนี่ หนามากนะครับมันเป็นเงาด้านเดียวนะครับมันเงาด้านนี้ด้านเดียวผมก็เลยถอดออกนะครับผมแต่ปกติตัวนี้นะแข็งแรงหนาหนากว่า ไอ้พวกที่ผมใส่นะครับผมจะหนากว่า แล้วก็ ยางดำเงากว่านะครับผม ตัวนี้ผมซื้อมากิโลละแปดสิบห้าบาทนะครับผม แผ่นเนี่ย แผ่นนี้นะ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่แผ่นนี้นะผมซื้อมาสองแผ่น มันมันพันห้านะผมซื้อสองแผ่น มาพันห้าแต่ผมไปเห็นตัวนี้แล้วโอ้ ตัวนี้ ยิ่งถูกใจนะครับผม นะครับ สวยๆครับ ก็ใส่ก็ไม่ยากครับถ้าใครไม่มีที่เชื่อมเชื่อมใส่นี่เลยครับผมนี่ ตัวไอ้ ไอ้เหล็กโครงรองหัวนะครับผมรองหัวเก๋งนะ เชื่อมมาเลยครับนี่ จะเชื่อมประมาณนี้นะนี่ เห็นไหม นะครับก็ก็ตัดหลบนะครับผมตัดหลบ พวก ท่อกรองอากาศนะครับผมตัดหลบเอานะครับผม ก็สวยงามนะครับผม สวยอยู่นะครับ ไม่ต้องทำโผล่นะแนะนำตัวนี้ไม่ต้องทำโผล่นะผมครับผมเนี่ย นี่ไม่ต้องทำโผล่ออกมาประมาณนี้ไม่ต้องทำนะ อยู่ในตัวรถ มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะเพราะว่าเวลาเราอ่ะ เวลาเราถอยไปชนรั้วชนอะไรนะครับผม มันจะได้ไม่หักนะผมขนาดตัวนี้ผมก็ยังจะแก้ใหม่นะผมจะเอาคือทำขึ้นตรงมาแบบนี้ครับผมทำขึ้นตรงมาแบบนี้เลยนะไม่เฉียงแบบนี้ละ นะผมทำแบบนี้ก็ เวลาถอยตำ นู่นตำนี่ก็ ชนไปแล้วมันก็จะไม่ ไม่หักนะครับผม นี่นะผมก็ไม่ทำเหมือนคนอื่นนะ ปกติคนอื่นจะทำออกมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาประมาณนี้เนาะ นี่จะทำประมาณนี้เนาะผมไม่ทำเหมือนคนอื่นครับ นี่ผมใส่นี่เลยนะครับผม เวลานั้นก็ เวลาจะถอดก็ถอดน็อตเบอร์สิบออกก็ พับตัวนี้ลง กระบะก็ ลงมาได้เหมือนเดิมนะเวลาจะเอากระบะทำความสะอาด นะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็แข็งแรงนะนี่ สวยงามครับ มาดูบ้านท้าย บ้านท้ายโหดๆนะครับผม ประมาณนี้ครับนี่ ประมาณนี้ครับ นี่ไฮเทคก็ใส่เหมือนกันนะของเสียโจ้ ของเสียโจ้ ออกมาประมาณสิบเซนนะครับผมประมาณสิบเซนก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ลากพื้นนะ ลองแล้วไม่ลากพื้น แต่ดีอย่างหนึ่งนะเวลาดำนะครับผม เวลาดำนะ ตีนผ้าใบตรงนี้นะครับผมมันจะ มันให้ตัวได้นะครับผมมันให้ตัวได้มันจะไปตามกระบะดำ เวลาเวลาขีดปกติจะอยู่แบบนี้นะ เวลาดำตีนตีนผ้าใบกันสาดเนี่ย มันจะขยับมาประมาณนี้นะครับผม เวลาเทดินมันจะไม่โดนมันจะไม่ทับนะครับผม โอเคครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเก้าสามสี่เจ็ดเจ็ดครับ